สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เก้าเก้าเก้า สูตรคำนวณ Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นหลักสิบล่างสูตรใหม่นะคะ วิธีการคำนวณนะคะ ใช้รางวัลเลขท้ายสองตัว ใช้หลักสิบ ใช้รางวัลเลขหน้า หมุนครั้งที่สองนะคะ ใช้หลักหน่วย ใช้รางวัลเลขท้ายหมุนครั้งที่หนึ่งนะคะ หลักหน่วยคูณด้วยสองนะคะสามหลักสิบนะคะ บวกห้าหลักหน่วย บวกสามคูณสองนะคะ ได้หกบวกเก้าคงที่นะคะสามบวกห้านะคะ เป็นแปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเก้านะคะ เป็นยี่สิบสาม เลขเด่นตัวแรกนะคะ คือสาม สามบวกหนึ่งได้สี่นะคะ สี่บวกหนึ่งได้ห้า เลขที่ออกนะคะ สาม แปดเข้าที่สามนะคะ หลักสิบ งวดถัดมานะคะ สาม หลักสิบนะคะ บวกสาม หลักหน่วยนะคะ บวกศูนย์คูณสองนะคะ ได้ศูนย์ บวกเก้าคงที่นะคะ สามบวกสามเป็นหก บวกศูนย์เป็นหกบวกเก้าเป็นสิบห้านะคะ เลขเด่นตัวแรกคือห้า ห้าบวกหนึ่งนะคะ ได้หก หกบวกหนึ่ง ได้เจ็ด เลขที่ออกนะคะ หก หนึ่ง งวดถัดมานะคะ หก บวกเก้านะคะ บวกแปดคูณสองนะคะ แปดคูณสองได้สิบหกนะคะ ใช้หก บวกตามด้วยเก้า หกบวกเก้านะคะเป็นสิบห้า บวกหกเป็นยี่สิบเอ็ดนะคะ บวกเก้าเป็นสามสิบ เลขเด่นตัวแรกคือศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งนะคะ หนึ่งบวกหนึ่ง ได้สอง เลขที่ออกนะคะสอง หนึ่ง เข้าที่สองนะคะหลักสิบ งวดถัดมานะคะสอง หลักสิบนะคะ บวกสอง หลักหน่วย บวก หนึ่งคูณสองนะคะ ได้สองบวก เก้าคงที่สองบวกสองบวกสองเป็นหกบวกเก้าเป็นสิบห้า เลขเด่นตัวแรกนะคะคือห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกหนึ่งนะคะได้เจ็ด เลขที่ออกนะคะ ห้า หนึ่ง เข้าที่ห้านะคะหลักสิบ งวดต่อมานะคะห้า หลักสิบ บวก ห้า หลักหน่วย บวกหกคูณสอง ได้สิบสอง ใช้สองนะคะแล้วก็บวกตามด้วยเก้าคงที่ ห้าบวกห้าเป็นสิบบวกสองเป็นสิบสองบวกเก้าเป็นยี่สิบเอ็ดนะคะ เลขเด่นตัวแรกคือหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกหนึ่งนะคะ ได้สาม เลขที่ออกนะคะ สองสาม เข้าที่ สองนะคะหลักสิบ งวดถัดมานะคะสองหลักสิบ บวก เก้านะคะ หลักหน่วย บวก แปดคูณสองนะคะ ได้ สิบหกใช้หก บวก เก้าคงที่นะคะ สองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหก เป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเก้านะคะเป็นยี่สิบหก เลขเด่นตัวแรกคือหก หกบวกหนึ่ง ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งนะคะ ได้แปด คลิปนี้นะคะ ตัวเลขที่ได้นะคะก็คือหก เจ็ด แปดนะคะ สูตรนี้ก็เป็นสูตรใหม่แล้วก็เป็นสูตร ระยะสั้นๆนะคะ เพิ่งเดินมาทั้งหมด ห้างวดนะคะงวดต่อไปนะคะถ้าไม่หลุด ก็เป็นงวดที่หกนะคะ คลิปนี้นะคะก็ลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ